ไปครึ่งแล้วนะคะเหลืออีกครึ่งนึง
คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า
สานเปลนะคะนะคะนะคะ สานเปลจ้า ไปครึ่งแล้วนะคะเหลืออีกครึ่งนึง
คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า
สานเปลนะคะนะคะนะคะ สานเปลจ้า ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ไปครึ่งแล้วนะคะเหลืออีกครึ่งนึง
คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า
ก็นอนหลับฝันดีกันนะคะ เร่งมือนิดนึง เพื่อจะให้ท่านให้ ท่านคนเขานอนเขานอน สานให้ยาวไกล สานให้มั่นคง สานให้ยาวๆไป
สานเปนะคะ
สานเปลจ้า ทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆก็เลยต้องเร่งมือนิดหนึ่งนะคะเนาะ ยายละเอียดสานหายแล้วไป ไม่ทัน <laughs> ต้องการพักผ่อนนอนเปลกันนะคะ ต้องการพักผ่อนนอนเปลกันนะคะ
สานเปนะคะ
สานเปลจ้า ทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ สานยาวๆนอนสบายๆ ตามเล่นตามเล่นตามเล่นตามอันนี้อยู่ ว่าท่านคนนอน <laughs> ก็เลย
สานเปนะคะ
ต้องเร่งมือนิดหนึ่งนะคะเนาะ
สานเปนะคะ
ยายละเอียดสานหายแล้วไปนอน หลับฝันดีกัน <laughs> นะคะนะคะนะคะ สานให้ยาวไกล สานให้มั่นคง สานให้ยาวๆไป
สานเปนะคะ
ไม่ทันคนนอนนะคะ ช่วงนี้เขาเสร็จ งานจากการ ไปไร่ไปนากลับบ้าน นะคะเพื่อนๆ พากันนอนพักผ่อนนอน ต้องการจะนอนเปลกัน ไปครึ่งแล้วนะคะเหลือครึ่งนึง
คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า
ตามเล่นตามเล่นตามเล่นทำอันนี้อยู่ พอทันคนนอน <laughs> ก็เลย สานให้ยาวไกล สานให้มั่นคง สานให้ยาวๆไป เพื่อนๆช่วยยายละเอียด <laughs> สานเปลนะคะวันนี้สานเปลจ้า ต้องการพักผ่อนนอนเปลกันนะคะ สานเปลนะคะนะคะนะคะ สานเปลจ้า ก็เลยต้องเร่งมือนิดหนึ่งนะคะเนาะสานเปลนะคะนะคะนะคะ สานเปลจ้า ก็เลยต้องเร่งมือนิดหนึ่งนะคะเนาะ ไปครึ่งแล้วนะคะเหลือครึ่งนึง
คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า
ก็เลยต้องเร่งมือนิดหนึ่งนะคะเนาะสานเปลนะคะนะคะนะคะ สานเปลจ้า เย ไม่ทัน <laughs> เร่งมือนิดนึง เพื่อจะให้ท่านให้ ท่านคนเขานอนเขานอน <laughs> กลับบ้าน พักผ่อนเนาะค่ะเนาะ ก็พากันต้องการ พักผ่อน นอนเปลจ้านะคะ สานเปล ไปครึ่งแล้วนะคะเหลืออีกครึ่งนึง
คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า
ไปแค่ไหนก็แค่นั้น ก็นอนหลับฝันดีกันนะคะ ต้องการพักผ่อนนอนเปลกันนะคะ ก็เลยต้องเร่งมือนิดหนึ่งนะคะเนาะไม่ทันคนนอนนะคะ ช่วงนี้เขาเสร็จ งานจากการ ไปไร่ไปนากลับบ้านก็เลยต้องเร่งมือนิดหนึ่งนะคะเนาะไม่ทันคนนอนนะคะ ช่วงนี้เขาเสร็จ งานจากการ ไปไร่ไปนากลับบ้านสานเปลนะคะนะคะนะคะ สานเปลจ้า สานเปลนะคะนะคะนะคะ สานเปลจ้า ไปนอน หลับฝันดีกัน นะคะนะคะนะคะ ทำเล่นทำเล่นทำเล่นทำอันนี้อยู่ พอท่านคนนอน ก็เลยเพื่อนๆช่วยยายละเอียด สานเปลนะคะวันนี้สานเปลจ้า กลับบ้าน พักผ่อนเนาะค่ะเนาะ ก็พากันต้องการ พักผ่อน นอนเปลจ้า
สานเปนะคะ
สานเปลนะคะนะคะนะคะ สานเปลจ้า มา ต้องการพักผ่อนนอนเปลกันนะคะ สานเปลนะคะนะคะนะคะ สานเปลจ้า สานให้ยาวไกล สานให้มั่นคง สานให้ยาวๆไป ยายละเอียดสานให้แล้วไปครึ่งแล้วนะคะเหลืออีกครึ่งนึง
คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า
เพื่อนๆช่วยยายละเอียด <coughs> สานเปลนะคะวันนี้สานเปลจ้า เร่งมือนิดนึง เพื่อจะให้ท่านให้ท่านคุ้นขนมขนม เร่งมือนิดนึง เพื่อจะให้ท่านให้ท่านคุ้นขนมขนม